พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในวันสมโภชปัสกา พระวรสารได้เริ่มต้นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงการขาดความเชื่อ โดยเริ่มที่มารีมักดาราและสตรีคนอื่นๆที่ไปยังพระคูหา ที่ในขณะนั้นยังเป็นเวลาเช้าตรู่และยังคงมืดอยู่ ซึ่งการกล่าวถึงความมืดตามพระคัมภีร์มีความหมายถึงการขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดพระเยซูเจ้าในเวลานั้น เพราะพระองค์คือผู้นำความสว่างมาให้ ดังนั้นเมื่อมารีมักดาราได้เห็นว่าก้อนหินถูกกลิ้งออกไป นางจึงไม่เข้าใจถึงเครื่องหมายของบางสิ่ง พวกนางไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวดีถึงสิ่งต่างๆที่เป็นไปตามที่พระเยซูเจ้าเคยตรัสไว้ เมื่อคิดว่าความว่างเปล่าของคูหาเป็นข่าวร้าย นางจึงวิ่งไปบอกเปโตรและศิษย์คนหนึ่ง การวิ่งไปจึงเป็นการออกห่างจากพระเยซูเจ้าที่ทรงมีชัยชนะเหนือความตายแล้ว ดังนั้นแทนที่นางจะได้ประกาศข่าวดี จึงกลับกลายเป็นการประกาศข่าวร้ายว่ามีคนนำพระเยซูเจ้าไป สิ่งนี้สะท้อนว่า มารีมักดารายังไม่ได้มีความเข้าใจชัดเจนในพระองค์ นางอาจคิดถึงเพียงชายคนหนึ่งที่รู้จักคุ้นเคย หรือรักผูกพันอย่างดีและถูกฝังไว้ แต่ไม่มีในใดที่สะท้อนว่านางกำลังคิดถึงว่าพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพ การที่ข่าวถูกบอกไปยังเปโตรและศิษย์อีกคนคือยอน เขาทั้งสองวิ่งไป และนี่เป็นการเริ่มต้นของความเชื่อ ยอนซึ่งเป็นศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักมากวิ่งไปถึงก่อน และมองเห็นผ้าพันพระศพที่วางที่พื้น แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ส่วนซิโมนเปโตรที่ตามมาติดๆและได้เข้าไป จึงได้เห็นผ้าพันพระศพและผ้าพันพระเศียรที่พับแยกกันไว้ แต่เมื่อยอนได้เข้าไปและเห็นทุกสิ่ง เขาจะมีความเชื่อ แม้จะยังไม่เข้าใจถึงเรื่องการกลับคืนชีพอย่างชัดเจน แต่เขาก็เริ่มระลึกถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ว่า พระองค์จะต้องกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย เหตุการณ์นี้จึงเป็นการเริ่มเปลี่ยนแปลงจากความมืดมนไปสู่แสงสว่างแห่งความเชื่อ ปฏิกิริยาของศิษย์แต่ละคนที่ได้เห็นเครื่องหมายและได้ยินเรื่องราว ทำให้เราได้เห็นว่า ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในทันทีแต่ต้องมีการเรียนรู้และค้นหาเพื่อจะพบความจริง และพระเจ้าก็ไม่ทรงปรารถนาให้เราเชื่ออย่างงมงาย แต่เราต้องเชื่อในความจริงที่ได้เกิดขึ้นและได้รับการพิสูจน์ โดยมีตัวเราเองเป็นคนสำคัญที่สุดที่จะพิสูจน์ และมีเรื่องสำคัญที่สุดที่เราต้องทำคือ การต้องแสวงหารหัสธรรมที่พระเจ้าทรงประทานให้เราในตลอดชีวิตของเราคริสตชนแต่ละคนจึงไม่ได้สามารถเข้าใจทุกเรื่องเกี่ยวกับความเชื่ออย่างลึกซึ้งในทันที แต่เราจะค่อยๆเรียนรู้อาศัยเครื่องหมายต่างๆ ที่เราได้เห็นในชีวิต แล้วค่อยๆนำมาปฏิบัติต่อไป ที่เป็นการนำให้เราได้ก้าวหน้าและก้าวเดินออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง ดังนั้นความเชื่อของเราเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ เราอาจจะไม่ได้สัมผัสกับพระองค์เหมือนอย่างบรรดาศิษย์ แต่เรากล้าที่จะภาคเพียรติดตามความเชื่อ มุ่งมั่นอุทิศตัวในความเชื่อ มีความรักในการดำรงชีวิตตามความเชื่อ มีความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อ เพื่อเราจะได้พบความชื่นชมยินดีในความเชื่อ และรู้จักที่จะอ่านเครื่องหมายแห่งความเชื่อที่ปรากฏมาในชีวิตเราเสมอ การดำเนินชีวิตตามความเชื่อ จึงต้องมีการยกจิตใจให้สูงขึ้น อย่างที่นักบุญเปาโลบอกชาวโคโลสีให้ใฝ่หาสิ่งที่อยู่เบื้องบน คือการสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าและเจริญชีวิตเหมือนพระองค์ เพื่อเราจะได้พบความรุ่งเรืองแท้จริง และมีการกลับคืนชีพด้วยเช่นกัน เพราะในหนังสือกิจการอัครสาวกได้บอกเราว่า การกลับคืนชีพเป็นการนำเราสู่การสร้างใหม่คริสตชนที่มีความเชื่อย่อมเข้าใจถึงสิ่งที่ปรากฏตามพระคัมภีร์ ที่เผยให้เห็นและยืนยันความจริงเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าที่เราเชื่อ ทุกสิ่งเป็นจริง การอยู่ในพระองค์ผู้ทรงกลับคืนชีพย่อมนำประโยชน์ที่เป็นความสุขนิรันดรให้แก่เรา เพราะทุกคนที่เชื่อจะได้รับผลจากการอภัยบาป และเมื่อไม่มีบาป เราก็จะไม่มีอุปสรรคในการร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผู้ทรงรักเราและปรารถนาให้เรามีความสุข วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าประทานพระพรแห่งการกลับคืนชีพ เพื่อส่องสว่างชีวิตเรา ให้เดินในหนทางแห่งความสุขในพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิด
แก่พระรักสิ่งเหล่านั้น หันชีวา หันพระบุญบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด